รอบข้างก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านนะครับ จะเป็นทั้งสวนมังคุดนะฮะเงาะแล้วก็ทุเรียนนะฮะทางเข้าสวนนะฮะมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่นที่ดิน Channel นะครับ พี่น้องครับวันนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ตำบลมะขามนะครับ อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ ยืนอยู่บนสะพาน ที่โอบล้อมไปด้วยคลองน้ำนะครับ พาพี่น้องมาดูสวนผลไม้ผสมหนึ่งแปลงนะครับ ข้างหน้าพี่น้องนั่นนะฮะ เนื้อที่2 ไร่ 3 งานกับอีก56 ตารางวานะครับ แหล่งน้ำดีมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูผลไม้ในสวนกันนะฮะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ที่นี่อากาศดีนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะฮะ เหมาะสำหรับในเรื่องของการปลูกบ้านสวนนะครับพี่น้องครับ ดินดีด้วยนะครับ แหล่งน้ำก็ดีนะฮะ ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ เป็น กล้วยไข่นะครับ ปลูกแซมไว้นะฮะ ระหว่างร่อง ของทุเรียนนะครับ กับมังคุดนะฮะ กล้วยไข่นี่มีอยู่ประมาณนะครับ400 กอนะครับพี่น้องครับ ส่วนทุเรียนนี่นะครับ ที่พี่น้องเห็นข้างหน้านะครับ อายุก็ประมาณ1 ปีนะครับ เป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับเนาะ ทุเรียนหมอนทองนี้จำนวน53 ต้นนะครับพี่น้อง ใบกำลังรัดเลยนะครับ ทรงพุ่มกำลังมานะฮะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในเรื่องของเงาะสีทองนะฮะ อายุก็1ปีเช่นกันนะครับ จำนวนนะครับ45ต้นนะฮะ ซึ่งแต่ละแถวนะฮะ นะครับ ก็ปลูกสลับกับ กล้วยไข่นะครับ มีทุเรียนนะครับก็นะครับ5แถวนะฮะ ปลูกสลับกล้วยไข่เงาะ มังคุดนะครับ มังคุดก็อายุประมาณ1ปีนะครับพี่น้องครับ มังคุดมีประมาณนะครับ40ต้นนะครับพี่น้องครับ ส่วนในเรื่องของทุเรียนนะครับหมอนทองนี้นะฮะ ปลูกระยะห่างนะครับ ก็อยู่ที่นะครับ7x7นะครับ ซึ่งมาตรฐานก็เว้นไว้นะฮะ เพื่อสำหรับการขยาย กิ่งก้านแขนง ให้ผลผลิตที่มากมายในอนาคตนะฮะ ทำให้เราบริหารจัดการ นะครับพื้นที่สวนได้ง่ายขึ้นนะครับ แดดดีจริงๆครับวันนี้นะครับ ระบบน้ำท่าสปริงเกิลวาล์วนะฮะน้ำเหวี่ยงนะครับน้ำดันนะฮะ ก็วางไว้แล้วนะครับทั่วสวนเลยทีเดียวนะครับ แหล่งน้ำดีจริงๆครับ ขนาดของท่อน้ำนะฮะ ก็ประมาณนะครับ4นิ้วนะฮะ ซึ่งก็น้ำดีมากนะครับ ที่พี่น้องเห็นด้านหลังนี้นะครับ เรามาถึงบริเวณของแนวเขตเส้นแบ่งระหว่างสวนของเรานะครับสวนผลไม้ผสมสวนนี้นะฮะ กับเมื่อพ้น ร่องเส้นแบ่งนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับสวนของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ รูปร่างลักษณะ ของ ที่ดินนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับนะฮะ ขนมเปียกปูนนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเราจะปลูกในเรื่องของสนล้อมนะครับ กับต้นหมากไว้นะฮะ กันแรงนะครับ ปะทะของลมนะฮะซึ่งจะมาเยี่ยม สวนผลไม้ของเรานะฮะ ในอนาคตข้างหน้านะฮะ ก็ได้วางในเรื่องของระบบ นะครับ ความปลอดภัยไว้นะครับ การซับแรงลมนะฮะ โฉนดนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ หลักหมุดโฉนด หลักแรกหมุดแรกนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะฮะ โหหลักหมุดโฉนดนะครับ ซึ่งเป็นหลักหิน เสาหินอยู่บริเวณนี้นะครับ จากนั้นนะครับบริเวณตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะยาวชิด นะครับกับ เสาปูนนะฮะ ด้านที่พี่น้องเห็นนะฮะข้างหน้าผมนี่เองนะครับ เสาปูนสีแดงๆนี่นะครับ ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะพอซ้ายมือไปเนี่ยจะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับ ที่ดินนะฮะ ภาพรวมนี่ก็นะฮะดูแลดีนะครับ ที่ไม่ต่ำน้ำไม่ขังแล้วก็ไม่รกนะฮะ ไม่รกรุงรังนะฮะ อากาศ เย็นสบายนะครับ เราจะห่างจากถนนคอนกรีตนะครับ ชุมชนของหมู่บ้านเนี่ยฮะพี่น้องครับ ก็ประมาณ400 เมตรนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้านะครับก็เข้าถึงแล้วมีเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนน้ำนะครับจะใช้น้ำคลองนะครับเนาะประปาถ้าอยากมีก็ต้องขยายเขตเข้ามาสักนิดนึงนะครับเนาะ แนวหลักเขตของด้านท้ายนะครับก็จะมาจรดกับแนวหลักเขตของด้านข้างนะฮะ โดยของเราจะมีการขุดเป็น ร่องลำรางน้ำเล็กๆไว้นะครับสวนเราก็จะดูง่ายนะฮะ ภายในสวนนะฮะก็จะมีขนำหลังน้อยๆนะฮะ ไปนั่งพักผ่อนนะครับ หลบ แดดนะครับ กินข้าวกินปลานะฮะ หนึ่งหลังนะครับพี่น้องครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับสวนผลไม้ผสม นะฮะเนื้อที่2ไร่3งาน กับอีก56ตารางวานะครับ เปิดทำการขายกันอยู่ที่นะครับ ไร่ละ 800,000 บาทนะครับ เอกสารเป็นโฉนดนะครับ ราคาต่อรองได้ด้วยนะฮะ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อเล่นที่ดินนะครับ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้นะฮะ คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับออกจากบ้านก็อย่าลืมนะครับ สวมใส่แมสนะฮะพกเจลแอลกอฮอล์นะฮะ ล้างไม้ล้างมือกันด้วยนะครับ เป็นห่วงนะฮะ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ